เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูโครงการบ้านชัยสิริโฮมกันนะครับ อันนี้เป็นรีโมทสำหรับเปิดประตูนะครับมาดูกัน ยังไงครับ สิ่งแรกเลยนะครับ หลังจากที่เราเดินเข้าบ้านเนี่ยที่เรามองเห็นเลยก็คือหลังคาโรงรถทางโครงการทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับและที่2ครับก็คือโรงรถทางโครงการปูกระเบื้องไว้ให้เรียบร้อยเลยเดี๋ยวเข้าไปดูในตัวบ้านกัน มาดูพื้นที่ข้างเคียงครับทางโครงการเขาทำโรงรถส่วนหนึ่งแล้วเขามีพื้นที่ไว้สำหรับให้เราได้จัดสวนปลูกต้นไม้ หรือจะทำเป็นน้ำพุก็ได้สำหรับหน้าบ้านตรงนี้ ภายในสำหรับในบ้านก็อย่างนี้เลยครับสวยๆด้านบนฝ้ามีไฟซ่อนนะครับ แล้วก็ทำไฟให้เรียบร้อยนะครับ สวยงามมีฝ้าหมุนให้ด้วยเฟอร์นิเจอร์โซฟาตัวนี้ก็แถมให้ด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวมาดูห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่ก็จะมีห้องน้ำในตัวจะเป็นเตียง6 ฟุต อันนี้จะเป็นห้องน้ำสำหรับส่วนกลางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่งเตียง 5 ฟุตโซนห้องครัว อันนี้เขาก็จะมีเคาน์เตอร์ให้เรียบร้อยนะครับใส่กรอบทองสวยงามเลย มีฮูดดูดควันให้ มีเตาให้ มีซิงค์ล้างจานให้ แล้วก็มีตู้แขวนให้1ตู้นะครับร้านซักล้างนี่กว้างๆเลยนะครับ ก็จะมีตรงนี้ด้วยครับ นี่ถังสำรองน้ำมีปั๊มน้ำให้ด้วย แล้วก็เดินข้างบ้านได้ และข้างนี้ก็ทะลุถึงกันได้ด้วยนะครับ ยาวเลย